สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ เอาเสื้อถักสีเขียวสดมาให้ดูอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นลายถักที่แบบไม่ยากนะ ลายถักง่ายๆ แต่ว่าสีเขียวเนี่ยสวยมากเลยค่ะ ก็เลยมามาแนะนำเพื่อนเผื่อว่าใครจะอยากถักนะ เป็นลายผสมกันนะคะ ตัวนี้ พอดีว่าบุภาเอาตัวที่ที่สำเร็จมาให้ดู คลิปสอนถักจากมาจาก จากตัวนี้นะคะ มาจากคลิปนี้นะ ที่ที่สอนถักอะค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้คือต้นแบบ ต้นแบบเสื้อเขาเป็นแบบนี้นะ แต่ทีนี้ของบุภาเนี่ยค่ะ ด้วยด้วยของเราก็เอามาผสมกันค่ะ มาผสมกัน อันนี้คือต้นแบบนะ อันนี้คือที่ที่ได้นะ จะสังเกตว่าของบุภาเนี่ยแทบจะไม่เหมือนของนางแบบเขาซะทีเดียว ด้วยของเราเป็นผู้สูงอายุเนาะ ผู้สูงอายุและตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ทีนี้ก็เอามาให้ให้ประยุกต์ประยุกต์ คือผสมกันว่างั้นเถอะ ผสมกันนะ ทีนี้บุภาตัวนี้ค่ะใส่มันจะเอวเอวไม่ยาวมาก ประมาณเสื้อเอวลอย เสื้อเอวลอยนะ แต่ทีนี้บุภาดูแล้วพอถักออกมาเป็นตัวใส่แล้วสวยมากค่ะ ตัวนี้บุภาจะเอาใส่คลุมกับชุดแสกค่ะ เป็นชุดแสกชุดทำงานนะ ชุดกระโปรงค่ะ คือใส่ทับชุดกระโปรงอีกทีหนึ่ง หรือเราจะใส่ลำลองไปเที่ยวก็ได้นะคะ ตัวนี้นะ ใส่สายเดี่ยวข้างในอะไรเงี้ยค่ะ ไปเที่ยวก็ได้ คือลายถักจากที่คลิปตะกี้นะคะ ที่ที่บุภาสอนไว้นะ ลายถักจากคลิปตะกี้ ทีนี้ว่าบุภามาเพิ่มตรงตรงชาย มาเพิ่มตรงชาย อันนี้บุภาใช้ไหมพรมถักนะคะ นี่นะ มาเพิ่มตรงตรงเนี้ยค่ะ ที่แตกต่างของเขานะ แล้วก็มาเก็บเก็บแขน อ่ะ อันนี้ให้ให้ดู ก็จะถ่ายกับหน้าบ้านกับประตูรั้วนะคะ ก็จะถ่ายแบบง่ายๆนะ เอาแบบง่ายๆ เห็นชัดๆ พอดีแสงมันจะชัดหน่อย ก็ไม่มีพิธีรีตองอะไรเนาะ แต่ว่าด้วยใจรัก ใจรักแล้วก็เราถักแล้วก็แบบชอบค่ะ ชอบ ก็ถ้าตัวไหนเสร็จแล้วก็เอามาให้เพื่อนดู อันนี้ถ้าถ้าได้ใส่กับตัวเสื้อแล้วเดี๋ยวจะถ่ายเอามาลงเปลี่ยนรูปให้ค่ะ หน้าปกเนาะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ว่าสี คือบุผายังไม่มีสีเขียว ก็เอาไว้ใส่วันพุธ ใส่เสื้อผ้าตามสีนะวันพุธ อันนี้เขาของเขาจะเป็นสีฟ้านะ สีฟ้า ของนางแบบอะค่ะ เขาพอดีตัว แต่ว่าเขาทำลายเดียวทั้งตัว แต่ทีนี้บุผาเอามาผสมกัน มาผสมกันนะคะ อันนี้คลิปที่คลิปสอนนะ คลิปนี้ไม่ได้มาสอนนะคะ ก็คือเอาตัวเสื้อมาให้ดู ตัวเสื้อที่ที่บุผาถักไว้เนี่ยมาให้ดู ด้วยไหมพรมมันจะถักไม่ยากค่ะ เนี่ยค่ะ บุผาใช้ลิซ่าบี ไหมพรมลิซ่าบี ก็ไม่ได้คันเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้คันเนาะ อืม นี่นะคะ ลาย เดี๋ยวมาดูตัวเสื้อกัน นี่นะคะ สีเขียว เขียวสด สวยหน่อย เดี๋ยวมาดูตัวเสื้อกันค่ะ คอมันจะเป็นคอปาดนะคะ คอปาดเหมือนเสื้อ เอ่อ ประมาณหัวไหล่นิดนึงอ่ะ ไหล่มันจะไหล่มันเหมือนจะตกนิดนึง แต่แขนเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ บุภาก็มาเพิ่มเข้ามา นี่นี่รีดเรียบร้อยแล้ว รีดเรียบกิ๊บเลย <laughs> นี่รีดเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ แขนก็ก็มาต่ออีตรงเหมือนตรงชายนะคะ เหมือนตรงชายนี่หน่อยหนึ่งเนี่ย ตรงชายนี่ก็ก็ก็ไม่ได้ยากค่ะ ก็ทำเป็นโซ่สามลงมาปัก แล้วตรงนี้ก็พันหัวเข็มรวบ นะคะ ก็มาเป็นชายเนี่ยนะ ให้ดูแล้วก็มาเก็บตรงตรงนี้ ตรงปลายแขนกับตรงนี้ให้เหมือนกัน ตรงปลายแขนกับตรงนี้ให้เหมือนกันเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เอามาแค่ สอง สอง ตรงนี้นะคะ คือให้แขนโผล่มาหน่อย เพราะว่าด้วยด้วยของบุพาเนี่ยค่ะ เราเป็นแผลเป็นนะ ก็เลย ก็เลยต้อง ต้องทำแขนออกมานิดนึง เนี่ยค่ะ สวยดีเพราะว่าเอาเอาไว้ใส่สำหรับคลุมทับเป็นชุดทำงานเราอะ เป็นชุดทำงานเรา ตอนนี้ของบุภาทำแยกแขนนะคะ จะสังเกตตรงแยกบุภาทำแยกหัวไหล่นะ ทำแยกหัวไหล่ นะคะ ถ้าเกิดดูลาย นี่นะ จะทำแยก จะสังเกตว่าอันนี้ตรงหัวไหล่นะคะ ตรงหัวไหล่เนี่ย อันนี้สาม สามดอก แล้วก็ตรงแยก อันนี้คือตรงแยก ทำแยก แยกแขนออกมา เพราะว่า เพื่อที่จะให้มัน เพราะว่าคนตัวอ้วนนะ ตัวอ้วน แต่แต่หุ่นนางแบบอ่ะ เขาตาม ตามแบบได้เลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆอ่ะ มันตามแบบมาใส่เขาจะพอดี เขาไม่มีเนื้อด้วยนะ อืม นะคะ อันนี้ อันนี้ก็ไหม ใช้ไหมพรม แต่ถามว่าใช้ไหม เอ่อ อย่างอื่นได้ไหม ก็ใช้ได้นะคะ ใช้ไหมอื่นได้นะ จะเป็นไหมของ เอ่อ ไหมอินโดนี่ก็ได้ เนี่ยบุภาสั่งมา เนี่ยม้วน อันนี้ อันนี้ถักอีกอันนึง อันนี้ไหม ไหมนี่ก็เนื้อโอเคนะคะเนี่ย เนี่ยม้วนประมาณนี้หกสิบห้าบาท สั่งจาก Lazada ตัวนี้นะคะ เนี่ย ยี่ห้อเนี้ย แต่ว่าไหมเขาสวยอยู่ อันนี้นะคะ เส้นใหญ่ ถ้าใครที่ไม่ใช้ไหมพรม แต่ของบุภาพอดีมีไหมพรมอยู่ ก็ซื้อมา คือมีสีไหนบุภาก็ใส่ไปอะค่ะ แต่ไหมพรมมันก็จะสู้ไหมนี่ไม่ได้นะ มันก็จะ บางคนก็จะแพ้นะ จะเหมือนคันๆนิดนึงอะ แต่ของบุภามันมีเสื้อตัวในอยู่ มันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นไหมของ เอ่อ เป็นไหมของมินิคอตตอนของนกกระยางหรือมินิคอตตอนของยี่ห้ออื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นคอตตอนน่ะ มันจะไม่คัน มันจะไม่คันนะ อื เนี่ยค่ะ มาให้ดู เดี๋ยววันไหนบุภาใส่แล้วก็จะมาเปลี่ยนปกให้ มาให้ดู อันนี้ อันนี้เป็นสั้นๆ ก็คอมันก็กว้างๆนิดนึงนะคะ คอกว้างนิดนึงนะ เพราะเรามีเสื้อข้างในอยู่แล้วนะ เสื้อข้างใน จะเป็นสายเดียวหรือจะเป็น จะเป็นเสื้อ เสื้อกล้ามอะไรก็ได้ อันนี้ลายมันจะห่างๆ ตามันห่างๆ แต่ว่ามัน มันต้องมีเสื้อข้างในค่ะ ถึงจะสวย ต้องใส่ข้างใน อืม เนี่ยบางทีก็ลองทำกันดูนะคะ ลองทำกันดูหลายๆแบบนะ หลายๆแบบ บุภาว่าออกมาก็สวยนะเนี่ย มันเก๋อยู่นะ ทีนี้พอเวลาเราใส่ตัวในเนี่ยค่ะ <coughs> ถ้ามีสีออกอ่อนๆก็ได้ หรือสีดำก็ได้ตัวข้างใน ก็จะ มันก็จะเด่นอยู่ก็สวย เป็นเสื้อคลุมทับค่ะ เสื้อคลุมทับนะ อืม ใส่ก็ ใส่ถักง่ายๆ <laughs> ลายง่ายๆ มีหลายๆสี ก็จะมีหลากสีก็ ก็สวยนะบุภาว่า ก็ ก็ลองทำกันดูนะ ในที่แบบง่ายๆ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้มาสอนถักนะคะ คือเอาตัวเสื้อที่ถักเสร็จแล้วมาให้ดู <coughs> ของบุภานี่ เอ่อ ถ้าใส่เสื้อผ้าก็ประมาณ เอ็กซ์ แอล นะคะ เอ็กซ์ แอล ก็คือเป็นคนตัวใหญ่มาก อืม ตัวใหญ่ มีพุงด้วย อืม ทีนี้ว่าเสื้อ จะสังเกตว่าเสื้อแต่ละตัวที่ถักออกมาแล้วเนี่ยค่ะ จะตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> แต่ว่าผู้สูงอายุถักใส่ได้ ใส่สวยนะคะ ใส่สวย เพราะบางทีเราก็จะมีเสื้อข้างในอยู่แล้วนะ มีเสื้อข้างใน เสื้อพวกนี้ต้องมีเสื้อข้างในค่ะ เราไม่ ไม่สามารถที่จะกล้าใส่เหมือนฝรั่ง อืม นะคะ ลองทำกันดูง่ายๆ แขนก็กระดิ่งนิดนึงเนี่ยนะคะ แขนกระดิ่งนิดนึง ต่อแขน หลายคนอาจจะ อาจจะงงตรงต่อแขน ต่อไม่ยากค่ะ พอ พอมาถึงเนี่ย เนี่ยค่ะ เราก็ถักขึ้น ตรงต่อ ตรง ตรง ตรงแขนเนี่ยนะคะ มันจะได้ไม่กว้างมาก สังเกตไหมคะ อืม ไม่กว้างมาก ตรงท้องแขนนะคะ ตรงท้องแขนเนี่ย เนี่ย เราก็ เห็นไหมคะว่า ตรงเนี้ย มันจะเป็นโค้งอยู่ เราก็จับรวบมันมา นี่นะคะ จับรวบมันมา มันก็จะ มันก็จะมาไอ้นี่นิดนึง แขนมันก็จะเล็กลงนิดนึง แขนมันก็จะไม่ใหญ่นะคะ บางที บาง บาง บางอันเราถักนี่แขนมันจะบานเลยนะ แขนมันจะบานมันจะใหญ่นะ อืม ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่สวย ถ้าแขนประมาณเนี้ยกำลัง กำลังโอเคค่ะ กับแขนเรา คือไม่ ไม่ฟิตแขนมาก แล้วก็ไม่ ไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่มากนะ เนี่ยแขน ตอนนี้บุภาก็จะถักแขนสั้น เพราะบ้านเรามันร้อน ก็จะใส่ จะใส่ได้ อืม ก็ใส่แขนสั้น อันนี้เป็นเสื้อคลุมทับชุดข้างในเราอีกทีหนึ่ง แต่เห็นสีแล้วก็พอถ่ายรูปออกมาสีสวยๆนะ แต่ว่ามันสีเขียวนะคะ สีเขียว สีเขียวเข้ม อันเนี้ย ไหม พอรีดมามันก็จะ อันนี้นิดนึง นะคะ ก็เรียบ เรารีดครั้งเดียวนะคะ เสื้อถักเนี่ย เรารีดครั้งเดียว เราไม่ไปรีดอีกนะ ช่วงดอกให้ไปดูตรงที่คลิปโน้ตนะคะ ที่สอนนะ ตรงหัวไหล่นี่บุภาใช้ช่วง สามดอกนะคะ สามดอกแล้วก็ตัวแบ่ง สามดอกตัวแบ่ง ส่วนด้านหน้า ด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้านหน้านี่ห้า ตรงนี้นะคะ บุภานับว่าดอก ตรงนี้ ห้าดอก ด้านหัวไหล่สาม ไอตัวแบ่งนี่ต่างหากนะ ตัวแบ่งนี่ต่างหากนะ เนี่ย อืม เพราะว่าบางทีทำแขนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้โค้งพอดี ตรงเก็บคอเนี่ยค่ะ ตอนแรกมันจะบานมากนะ เราก็ทำปักลงไปแค่นั้นแหละ แล้วก็เก็บสองรอบ พอเก็บรอบแรกมันจะตรงนี้มันจะห่าง มันจะตรงนี้ฝั่งตรงนี้ อันนี้ปักลงสี่ครั้ง พอมารอบสองเนี่ยค่ะ เราก็มา มารวบเลย มันก็จะแคบเข้ามา ถ้าอยากได้คอเล็กกว่านี้ ก็เก็บอีกรอบหนึ่ง มันก็จะแคบเข้ามาค่ะ ถักแน่นๆ ตรงคอนะ หลายคนอาจจะว่า อุ๊ย คอย้วยที่น้องมาใหม่ที่ทำไม่เป็น คือของพี่บุภาเนี่ย เอ่อ มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าพี่บุภาสอนไม่จบ สอนไม่ ไม่ ไม่ครบจน จนเข้าตัว จะสอนประมาณว่า เอ่อ ทำลาย ทำลายให้ดูเนาะว่าทำยังไง อ่า แล้วก็ทำออกมาเป็นตัวเนี่ยค่ะ แต่พอเราทำได้ตัวหนึ่งแล้วมัน มันจะทำได้ค่ะ พอทำได้ อ่า เป็นตัวและตัวหนึ่ง แต่ถ้ายังทำไม่ได้นะคะ ครั้งแรกเนี่ยก็จะไม่ได้นะ หลายคนจะมีปัญหาตรงต่อแขนเนี่ยค่ะ ต่อแขน เวลาเราต่อ ถ้ามันไม่สำเร็จใช่ไหมคะ เราก็รื้อแล้วก็ทำใหม่ เราจะได้เป็นค่ะ เพราะบางทีเนี่ย บางทีเราก็จะงง เอ๊ะ ตรงแขนทำยังไง เราก็ต่อออกมา มันทำเหมือนเสื้อคอกระเช้าใช่ไหมคะ อืม ไปดูคลิปของท่านอื่นก็ได้ค่ะ ที่เขาต่อแขนว่าเขาต่อยังไง เราก็เอามาเอาแบบของบุภาไปทำ เพราะว่าแบบของบุภามันเยอะ ยอม คือบอกได้เลยว่าเยอะค่ะ คลิปของบุภานะ ที่ ที่เป็นลายเสื้อเนี่ย บุภาจะลง ส่วนใหญ่จะลงมาไม่ซ้ำกันนะ แต่ทีนี้เวลามันถักออกมาเป็นตัวอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาแล้ว อันนี้เรายังไม่ได้ใส่กับตัว ถ้าใส่กับตัวก็จะสวยค่ะ อันนี้มาฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะ สั้นๆ อันนี้เอาเสื้อตัวที่สำเร็จมัดมาให้ดูค่ะ นะ ฝากไว้ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ ลองทำกันดูนะ สวัสดีค่ะ